เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้นะเราก็อยู่กันในเกม Pokemon White version 2 Extreme Randomizer Nuzlocke กันเช่นเคยนะครับและสำหรับใน part นี้นะครับผมพี่นะจะไปลุยเป็นทัวร์นาเมนต์เนอะแล้วก็จะ ช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดเป็นฉาก พูดนะครับเพราะว่าล่าสุดใน Pokemon Black อ่ะพี่ก็มาถึงฉากตรงนี้นะครับโอเคครับเราก็ลงมาเมืองข้างล่างนะครับปะ จากรอบที่แล้วเนี่ยไอ้กัวกับหัวหน้ายิมดีเนี่ยเขาบอกว่า มีเป็นแก๊งพลาสมานะแอบเข้ามา ในการต่อสู้ของทัวร์นาเมนต์นะครับผมเราก็จะต้องเข้าไปปราบเขานั่นเองนะครับ มาเลยครับ ทัวร์นาเมนต์ของ Pokemon Black อ่ะมันเลเวล20เองพี่ก็เลยไม่กลัวครับมันน่าจะแบบ หน่อมแนมมันน่าจะแบบกากๆอ่ะแล้วก็มีแค่3ตัวเองสู้3เซตนะครับก็ พี่ว่ามันน่าจะไม่ยากนะครับก็จะมีสู้กับหัวหน้ายิมสู้กับไอ้กลวกนะแล้วก็สู้กับหัวหน้าทีมพลาสมานะครับผมโอเค มาครับเราไปต่อคิวก่อนนะ ตัวที่พี่จะเอาเข้าเนี่ยก็คงจะ ไม่พ้นเป็น ก็หัวหน้าทีมของพวกเรานะ <laughs> มันก็คงไม่พ้นอ่ะมาครับเราก็จะเข้าไปนะ พี่จะเอาเป็น ตัวแรกนะเป็นส่วนของโรบินก่อนนะแล้วก็เป็นโกคาซารุนะครับกับนามิครับอันนี้คือเหล่าหัวหน้าเลยนะก็ พลังแห่งหัวหน้า มาครับท่านหัวหน้าเก็บแบบ แป๊บเดียวแล้วอ่ะรอบแรกนะครับพี่นะเจอไก่กลัวครับมา เอาโปเกมอนออกมาได้เลยครับมา Nahmping แบบจับนายลงนรกให้ดู3หัวหน้าของนายจะต้องมีศพอย่างแน่นอน มาครับบริษัทไอ้กัวครับผมมาไอ้กัวครับส่งเป็นโอ้โห เป็นมูจูนะครับแล้วดูเวล25เองพี่31 Ability Cloud Nine ตีไม่สดสภาพอากาศไม่มีผลนะอ่ะกัดมาเลยครับไม่กลัวอยู่แล้วนี่แน่กัดมัน ตายโอ้โหมันไม่ตายเฮ้ย มันกดวิววิบครับทำให้ท่าโจมตีประเภทแบบกายภาพเนี่ย damage ลดลงครึ่งหนึ่ง โหมันติดเบอร์นะเอื้อ โอเค หนีหนีหนี เอื้อโดน burn เอาละครับไอ้กัวครับส่งเป็นเบโลลีนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนอ่ะพี่จะเปลี่ยนเป็นนามิครับมานามิ ได้เวลาสุดท้ายแล้วเลย มาเลย ถึงเวลาสุดท้ายของนามินะครับผมเอาล่ะ Ability Mode Breaker Sunny Day มันคงไม่ยิงพวกแบบOverheat Eruption อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่มีหรอกถ้ามันกากๆแหละ ดิวลานะตายตาย โอ้มันไม่ตายฮอแท็กถ้าพลังจิต ไม่เข้าหรอกเอาล่ะ Bug Bite ครับเผื่อมีเบอร์รี่ขอหน่อยนะมีเบอร์รี่เปล่า กัดมัน เฮ้ยแพ้น้ำแต่เขาแค่นั้นเองเหรอมันเบามากเลยอะ พี่ว่าต้องตีเวทแล้วครับ มาเปลี่ยนเป็นโกคาซารุครับมาเลยโกคาซารุ เอาล่ะ มาแล้วน้องลิงของเรา เอาล่ะ Horn Attack โอเคไม่เข้าครับ เอาละโกคาซารุครับ ใช้ท่า Lava Pump เลยครับ นี่นะพลังแห่งลาวา นี่แน่ไม่เข้าบินไม่เข้าแต่แพ้น้ำธาตุอะไร Power Beam ไม่เข้าหรอก อุ๊ยลด speed เหรอ ลด speed ฮะ โอเคครับแดดหมดแล้ว อ่ะ Sludge เลยครับไม่ได้อะพี่ต้องกดแต่ Lava Pump เพราะว่าพี่ติด Choice Specs ให้กับ พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนของให้มันเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวกด Lava Pump อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับ อ่ะ โอเค อ๋อ พี่รู้แล้ว ไอตัวเนี้ยมันเรียก Sunny Day ขึ้นมาเพราะมันแพ้น้ำใช่ไหม พอพี่ยิงท่าน้ำไปปุ๊บอ่ะ มันก็จะเบาลงนะครับ ฉลาด เออติด burn <laughs> มีแดดแล้วติด burn Lava Pump เอ้ยไม่ใช่ Lava Pump Psybeam เออ โอ้ยเลือดจะหมดแล้วนี่นา เอาละครับ ข้ามมาเลยครับ Lava Pump อะพลังแห่งลาวาปะทุ เรียบร้อย ดับโอเคครับ เก็บแล้วหนึ่งฮะ เอ้ย เก็บแล้วสอง โอเค ต่อไปเป็นกาเบียสเลย กาเบียสนี่เลย Lava Pump ฮะ โดน ตาย ตาย ไม่ตายแต่ติด burn อะไรอะ Trick Room เหรอ กาเบียสเขาจะ Trick Room นะทำให้ กาเบียสน่าจะเร็วกว่านะ เพราะว่า Trick Room เนี่ย มันจะทำให้โปมอนที่เร็วนะครับ กลายเป็นช้าช้าก็เป็นเร็วนะครับ โอเค Lava Pump มาเรียบร้อยนะดับ Trick Room ก็ไม่ช่วยหรอกกาเบียสล่วงไปแล้วฮะ โอเค โห นี่ฉันแพ้กันแล้วเนี่ย เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ได้เลยกูว่า นายไม่ยังอ่อนแอ ถึงมีโปเกมอนเทพแค่ไหนก็ตาม Def สูง Attack สูง หรืออะไรสูงก็ตาม เองก็ยังกากอยู่ดีกู โอเคครับมา หัวหน้ายิมก็ผ่านมานะ พี่ก็ผ่านเข้ารอบนี่ครับผม โอเค ส่วนอันนี้ก็มีตัวประกอบเข้ามานะกับเป็นหัวหน้าแก๊งพัดมานะครับผม โอเค มาเลยครับ เอาล่ะหัวหน้ายิม โอ้ Nahmping ตบหัวหน้ายิมโชว์หน่อย ได้เลยครับเดี๋ยวผมตบโชว์เอง หัวหน้ายิมเดินมาเจ้าช่างกล้ามาก Nahmping รอบที่แล้วอ่ะ ฉันนะก็เคยทำให้นายต้องรีเกมแล้วหนึ่งรอบ รอบนี้ฉันจะทำให้นายรีเกมอีกหนึ่งรอบ งั้นเหรอครับ มาเลยฮะ หัวหน้ายิมธาตุ normal ครับ มาเลย วันนี้แหละ ฉันมีโปเกมอนที่โหดกว่าเดิมมา เพื่อมาฆ่านายโดยเฉพาะเลย Nahmping มาเลยครับ โหดแค่ไหนฮะ เวล25เองใช่ไหม โอเค ส่งเป็นโกลุกมาครับ โกลุกงั้นเหรอ ก็มันก็เก่งอยู่นะ ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะ อ่ะโรบินมา มันฮิวให้อยู่แล้วครับ โอเค โรบินใช้ท่า Crunch เลยครับ กัดมัน นี่แน่ กัดมัน โอ้แพ้มังกร ตายเลยครับ โกลุก ไหนว่าเก่งไม่ใช่เหรอครับ ส่งสโลโบมา อ่ะกัดต่อเลยครับ ไป กัดมัน power gem เฮ้ย สโลโบเร็วกว่าแล้วเนี่ย อ่ะ power gem โดน เอื้อ ไม่เข้า Crunch นะ กัดมัน นี่แน่ แพ้มังกรอีกแล้ว นี่คุณเป็นหัวหน้ายิม normal หรือหัวหน้ายิมมังกรครับเนี่ย วิกตินี่ โอ้โห แต่ละตัว อย่าบอกว่าไอ้นี่มังกรนะ ไม่มังกรใช่ปะไม่มังกร ไม่ใช่มังกรนะครับ สองตัวแรกมังกร อ่ะฟอสปาล์ม เอื้อ โอเคครับโรบินเก็บหมดนะ Crunch นะแต่เสียดายอ่ะมันไม่ได้เลเวลถ้ามันได้เวลนะแบบ เลเวลโรบินมาคงพุ่งอ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยชนะมาแล้ว น้อยเนี่ยฉันอุตส่าห์เตรียมโปเกมอนมังกรมา นึกว่านายจะโจมตีท่าพืช ฉันนี่อ่อนหัดจริงๆไว้เจอกันคราวหน้านะ Nahmping ได้เลยครับไว้เจอกันคราวหน้าฮะ โอเคครับมาครับพี่ก็ชนะมานะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับแล้วก็เจอกับหัวหน้าทีมพลาสมานะครับผมมาหัวหน้าพลาสมา เอาล่ะ Nahmping ถึงเวลา Nahmping นะคือคนที่เก็บโปเกมอนของทุกคนนะโดยเกือบจะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับผมกับฝั่งตรงข้ามเป็น คนใหญ่คนโตเลยนะไม่รู้ว่าใหญ่โตมาจากไหนครับแต่เขาคือหัวหน้าแก๊งพลาสมานะครับผม มาครับหัวหน้าแก๊งพลาสมา vs Nahmping เอาละครับนายคือ Nahmping เสียฉันจะจับนายลงนรกเอง เอาล่ะ นายมีโปเกมอนที่แข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียวฉันขอลองดูฝีมือของนายหน่อย มาครับหัวหน้าแก๊งพลาสมา มาเลยเอาละครับหัวหน้าแก๊งพลาสมาฮะส่งเป็นตัวอะไรมาครับตัวแรก ส่งเป็น เป็นน้องหอยอ่ะ <laughs> ลืมชื่อมันเป็นโปเกมอนฟอสซิลนะ อ่ะฮีทรานมาโรบิน เอาล่ะ กัดมันโรบินพี่เชื่อมันเป็นโปเกมอนมังกรใช่ไหม อี ไม่ใช่มังกรนะคริไม่ตาย Razor Wind นะ Razor Wind งั้นเหรอออนฮัทคันนะ เรียบร้อยครับล่วงไปแล้ว ออมไนท์โอเคครับตัวต่อไปครับเป็นน้องแมวนะโอ้โหร่างแรกเหรอครับหน่อมแนมจริงๆไปแค่แบบขนาดหัวหน้าทีมแล้วเนี่ยหัวหน้าทีมได้แค่นี้เหรอ ability Rough Skin นะโอเค Icy Wind ลด speed ลด speed เหรอครับอุ้ยแพ้ทางคริด้วยนะนี่คริแล้วอ่ะ Quick Attack เลยครับนี่แน่เคลื่อนที่ความไวแสง เรียบร้อยครับตาย โดน ability มันกัดอะ Rough Skin โอเคตัวสุดท้ายครับคือเป็น ฟอสซิลอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นโปเกมอนบินหินนะปกติ เอาละครับใช้ท่า Crunch เลยฮะกัดมันกัดมันเลยนี่แน่ โอ้โหนี่ โอ้เลือดมันเยอะติดคริเรียบร้อยฮะโรบินสุดยอดมากครับโรบินตีคริ หน่อยแน่นายเก่งจริงๆนะ Nahmping เอาละครับแชมเปี้ยนนะก็ไม่พ้นใครครับพี่นั่นแหละ พี่นี่เองนะโอเค มาครับ นายดูท่าจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วสินะ Nahmping รอบที่แล้วเราเคยเจอกับเขาแล้วใช่ไหมตอนที่เขาช่วยไล่ ฝูงริโมรุ <laughs> ฝูงริโมรุโอเคครับ ได้1 Battle Point นะเอามาแลกของได้นะผม โอเคครับมาเอาล่ะเดี๋ยวมาสู้กับเดี๋ยวเข้าทัวร์นาเมนต์อีกครั้งนะโอเค เอาล่ะเอ้ยพวกนายน่ะเพิ่งไป battle แบบ The Rock มาใช่ไหมฉันอยากไปด้วยแต่ฉันมาไม่ทันอ่ะฉันกลับละ มาแค่นี้นะ โอเคหัวหน้ายิมดินเขาก็จะกลับไปคุมยิมของเขานะโอเคถ้าเราก็กลับบ้างนะมาเดี๋ยวเราก็จะต้องไปขึ้นเรือใช่ไหมโอเคเอ้ย คือ Nahmping คือพวกเราเนี่ยสงสัยเมืองนี้นะว่ามีใครไหมเฮ้ยน้ำมาอะไรอะ แก๊งพลาสมานะสงสัยว่าเมืองนี้มีแก๊งพลาสมาใช่ไหมครับ สงสัยเกี่ยวกับพวกเรางั้นเหรอทีมพลาสมางั้นสินะ เอ้ยแล้วทำไมถึงมีลูกน้องนายวิ่งไปงั้นล่ะถ้างั้นฉันตามแล้วไม่สนใจมันละ Nahmping นายแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วนะถ้างั้นคราวหน้าเนี่ยฉันจะล้มนายให้ได้จะเก็บให้ได้3ศพ หุย โอเค ไปครับเราก็ไปกันต่อเลยฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยนี่ไงใช่ไหมเรือลำนี้ป่ะ โอเคเราขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ เหมือนทีมพลาสมาวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่เหรอเอ้ยนายมาผิดหรือเปล่าอ่ะไอ้กลัว ถ้างั้นเดี๋ยวลองสำรวจบนเรือก่อนไหม นั่นมันทีมพลาสมานะเอาพวกนายมาที่นี่ได้ยังไงกันพวกเรามาเร็ว เอาล่ะเตรียมตัวกระทืบมันเฮ้ยฝั่งนู้นก็มี เอาล่ะพวกเรากระทืบมันเลย โอ้โหมากันเยอะว่ะมากันเยอะแค่จำนวนหรือเปล่าคุณภาพอาจจะแย่ก็ได้ เอาละครับเฮ้ยเดี๋ยวฉันขอก่อนนะคนแรกก็คือฉันเอาละครับเจอกับทีมพลาสมาฮะ มาทำไมไม่ลุมเลยอ่ะถ้าลุมมันจะไวกว่าไหม โอเคครับเขาส่งเป็นปาจีริสึนะฮะผมโอ้โหเวล32เลยเหรอ พี่ต้องไปฟาร์มเวลเพิ่มแล้วล่ะ อ่ะมาครับนามิเอ้าพี่เอานามิลีดเหรอไม่เป็นไรหรอก อานามิใช้ท่าดิวรันแล้วดิวรังเจาะมัน นี่แน่โอ้โหไม่เข้าเลย Seed Bomb อ้อ โอ้โห มันแรงมากเลยอ่ะหลับครับหลับมันก่อน โอเคปาจีริสึหลับนะอย่าใช้ท่ารุนแรงใส่เราเลย หลับไปซะโอเคครับ ปาจิริสึหลับไปแล้วฮะเอาละครับเมื่อกี้ถ้าหินไม่เข้าน่าจะเป็น ดินหรือเปล่า น่าจะดินนะอ่ะ Needle Arm ฮะ ไม่เข้าครับโอ้ยเป็นเหล็กอุ้ยติดฟินโชคดีมากอ่ะเปลี่ยน เป็นทันจิโร่ครับมาทันจิโร่มาเลย ทันจิโร่ น้องหมามูเลน เอาล่ะน้องหมา Discharge รับไว้ทันจิโร่รับไว้ อ๋อ มาเลยครับจับโปเกมอนนะตรงนี้อีกตัวหนึ่งมาครับออกตัวอะไรฮะ โอ้เซนิกาเมะ โวได้เลยใช่ป่ะ <laughs> ติดครับโอเค ได้ โอ้ ได้มาแล้วตัวของเซนิกาเมะครับโปเกมอนดินเดี๋ยวยังไงก็โวอยู่แล้วครับมาเซนิกาเมะนะจะมีชื่อว่าทันจิโร่นะครับ โอเคทันจิโร่มาเลยนะต้องไปปราบอสูรที่มีชื่อว่าแก๊งพลาสมา หน่วยปราบอสูรของเราจะต้องแข็งแกร่งถ้ามีนายมาช่วยปราบพวกแก๊งพลาสมามาครับเซนิกาเมะ หรือทันจิโร่จะออกเป็นตัวอะไรขอเด็ดๆนะทันจิโร่เราไม่เอากากๆนะ ขอร้องนะ มาครับทันจิโร่ครับ จะกลายเป็นออก เอ๊ะ มูแลนเหรอ มูแลนนะ อ๋อใช้ได้ครับ มูแลน นี่ครับทันจิโร่กลายเป็นน้องหมามูแลนไปแล้ว เอาล่ะน้องหมา Discharge รับไว้ทันจิโร่รับไว้ โอ้ย ไม่ ทันจิโร่ ทำไมตายอ่ะ <laughs> ทำไมมันตายอ่ะ ตัวตีเวทเราไปแล้ว ทำไมมันตายอ่ะ Discharge อ๋อ Discharge มันจะเป็นท่าไฟเหรอ หรือว่าท่าต่อสู้ เฮ้ยติด Focus Band Focus Band ไม่ออกเลยนะ ใครติด Focus Band แม่งตายหมดทุกคนเลย อ๋อจบจบ จบละ มาโซโลมา พี่ไม่นึกว่ามันจะเป็นท่าไฟไง เออ คือมันน่าจะรับได้อะเอาท่าไฟคืนไป Seed Bomb ไม่ตายใช่ไหมโซโล ไม่ตาย ต่อยมัน ล้างแค้น อี แพ้ไฟ ตายไปแล้วปาจิริสึ ล้มไปแล้ว โอเค โห นี่คนแรกเหรอทำไมมันตึงจังอะ มันตึงแบบสุดยอดอะ เอาล่ะ ฉันอาจจะจัดการนายเอง เพื่อน นายทำได้ดีมาก นายเก็บศพของ Nahmping ได้ตั้ง1ศพนะ เอาล่ะ ฉันจะเก็บอีก1ศพ มีแค่ตัวเดียวนะ พิกาชู <laughs> โอ้โห คิดว่าเป็นซาโตชิเหรอครับ ไปดูแบบ ภาคอะไรนะ ไปดูภาคของพี่ชิมาใช่ไหมเลือกปิกาจูเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ฉันติดปิกาจูมาก ปิกาจูของฉันไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยอะเดียวรันฮะ ตาย แพ้หินน่าจะเป็นบินแหละ อะไรกันเป็นแค่ปิกาจู บ้านะ ฉันโดน KO ภายในฮิตเดียว โอเคครับ ชนะแล้ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวก็ ทันจิโร่ไปแล้ว เอาของทันจิโร่ออกก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนมอนเนอะ ตัวแรกที่เอาขึ้นเนี่ย เปลี่ยนเป็นโรบินบ้างครับมา อันนี้ต้องเล่นแบบ double นะ เราต้องมาช่วยไอ้กัวก่อนนะ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ช่วยไอ้กัวครับ มาช่วยหัวหน้ายิมก่อน เอาล่ะ Nahmping นายพร้อมจะ battle หรือยัง battle กับฉันนะ เอาละ VS ทีมผ่านมาฮะ โอเค เอาล่ะ double โอ้โห ต้องเจออีก4ตัว มา ฝั่งนู้นฮะ ส่งเป็น คาโมนิงินะครับผมกับ แมลงพิษ โอ้ มิคารุเกะครับ หัวหน้ายิมเนี่ย ส่งมิคารุเกะ เฮ้ย 35เลยเหรอ หัวหน้ายิมตึงไปเปล่า อากาศมันครับ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่กัดนี่หว่า เฮ้ย เพื่อนเราไอซี่วินเหรอ หัวหน้ายิมไอซี่วินเก็บ2เก็บ1อ่ะ อีก1ตัวเกือบตายอ่ะ อากาศมาครับ ซ้ำเยี่ยมมากหัวหน้ายิมนะทำดีมาก โอเคครับ เอาล่ะ ต่อไปนะ ส่งพาราเซกมาครับ พาราเซกฮะ กับ โอ้โห น้องหิน เลี้ยงเด็กกันเหรอครับ อากาศมานะ บริษัทอ๋อ หัวหน้ายิมมันใช้บริษัทไม่ใช่ไอซี่วิน โอ้โห เก็บ2อะหัวหน้ายิม ตึงจัด <laughs> เก็บ2โอเคครับโรบินเวล32เลยเหมือนพาแบบโรบินมาเวลเลย โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นตัวที่ยังเวล31อยู่แล้วกันเนอะ เอาล่ะชนะแล้วนายไปช่วยกวกไหม โอเคเราไปช่วยกวกกันนะเปลี่ยนเอาโรบินนะเอาโซโลมาแทนครับเพราะว่าโซโลเนี่ยมันเวลยังไม่ถึงนะโอเคมา เอาล่ะ เอ้ย Nahmping ช่วยฉันจัดการไอ้ทีมพลัสมูพวกนี้หน่อย ฉันจัดการมาคนเดียวไม่ไหวพวกมันมีตั้ง4เรามีแค่6เอง <laughs> เราแค่6เองตอนนี้กลายเป็น4ต่อ12นะ มาหุยส่งเป็นเซเลบี้ครับกับ จีทาริสนะครับผมแต่พี่ชอบเรียกมาว่า มันเป็นแบบก้อนเมฆอะโอ้โหเพื่อนเราส่งอะไรเนี่ย ส่งเป็นไอ้ลูจูล่า ใช้ท่า Lava Pump เลยไม่สนเพื่อนนะตายเลย Crush Claw โอ้โห Cap Hammer ครับโซโลได้ Heat Wave สวยมากเพื่อน นั่นละ เก็บ2ว่าโอ้โหเบามากเอาเฮฟเซเลบี้ติด burn Lava Pump ฮะ โดนหมู่ โอเคเพื่อนรับได้ฮะ ไม่เข้ากับเซเลบี้นะครับผมโอเค เอาล่ะ พี่จะใช้ท่า Dragon Claw ใส่เซเลบี้แล้วกันโอเค Flash Cannon ใคร ยิงใครโอ้โซโลรับไว้ อ๋อเบาๆนะมันเบามากเลย Cap Hammer โอเคไม่ตายอะ Heat Wave นั่นละสวยงาม ตายโอเคครับตายหนึ่งฮะ โอเคจีฮาริสล่วงไปแล้วครับ เอาละ Dragon Claw ฮะใส่เซเลบี้เลยครับ โอเคโอ้โหไม่เข้าเหรอเป็นเหล็กเหรอ โอเคครับตาย <laughs> มันโดน burn ตายโอเคโซโลเวล32แล้วฮะมา เอาล่ะ ต่อไปนะส่งเมตากอสมานะผมเมตากอสงั้นเหรออ่อนแอบอกเลยเอาเลยครับแล้วก็เป็นทาบุเนะมันมี Mega มาคงโวไปแล้วอ่ะ Mega เมตากอส Mega ทาบุเนะ Lava Pump ฮะ โอเค Icy Wind นะลด speed เบาๆโอ้โหแรงอ่ะมันคีใส่โซโลครับ โอเค ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม เอาล่ะ Lava Pump เลยเฮ้ยฝั่งนู้นเหรอ เบาๆเบาๆ โอ้ยโอ้โหมันทรยศนี่หว่า โอ้โหเฮ้ยโซโลอยากติด burn ตายเลือดโซโลมันเยอะอ่ะมันคงไม่19ใช่ป่ะอ่ะ ตายเมตากอสตาย เมตากอสตายตายโอ้โหมันไม่ตาย โอ้ยทาบุนี้ฝั่งนู้นล่วงไปแล้ว ยืนไว้โซโลยืนไว้ยืนไว้ yes <laughs> โซโลเรารอด โอ้โหเวล33เลยอะทาบุนี้มันให้เวลเยอะมากเลยฮะ โอเค ต่อเอาเพื่อนเรานะส่งเป็น เบโรลิงกาเปลี่ยน อยู่ไม่ได้ละ อ่ะเอาเป็นโรบินมาแล้วกันฮะโหโซโลเกือบตายอะ เวล33คนเดียวเลยอ่ะมาโรบินมา มาเลยโรบิน เอาล่ะใช้ท่าอะไร โอ้โหใช้ท่า buff ครับ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ อ่ะ Bubble Beam ยิงตาย ผมมันไม่ตายมันเบามากเลยว่ะ อ่ะครั้นนะกัดมัน ครั้นนี่แน่ตาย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  เอาให้มันตายมันไม่ตายฟาซาดใคร โรบินอ๋อมันเบานี่ว่ะ อาไซบีมเก็บปะ โอ้มันไม่ตายอะติดมึน อ๋อติดมึนเหรอครับนี่เลยฮะ Quick Attack ครับล่วงเนี่ยมันล่วงแน่ๆตาย โอเคครับเรียบร้อยฮะเมตากอสตายแล้ว โรบินได้เวลเท่าไหร่ขอดูดิ โอ้โหมันได้เวลน้อยมากเลยว่ะ โอเคชนะมาแล้วฮะ ชนะมาแล้วเกือบตายอ่ะ พวกเราแพ้เหรอนี่พวกเราใช้มอนหน้าเข้มขนาดนี้พวกเรายังแพ้อีก โอเค เฮครับอุ้ยหัวหน้าแก๊งพลาสมา มันมีฉากนี้ด้วยเหรอหัวหน้าแก๊งพลาสมานะ โอเค โอเคเฮ้ยนินจามาจากไหนไม่นะ นินจาใช้คาถา ย้ายพวกเราออกมา ฉันจะต้องไปตามหามันต่อฉันไม่ยอมปล่อยให้มันหนีไปได้ง่ายๆหรอกเอาล่ะ ฉันนั้นจะไปที่ถนนหมายเลข6นะไว้เจอกันที่ถนนหมายเลข6โอเคครับไปเราไปที่ถนนหมายเลข6กันนะ โอเคถนนหมายเลข6มันอยู่ด้านบนใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนมอนก่อนนะครับผมโอเค เปลี่ยนมอนเปลี่ยนมอนโอเคครับมาเราก็ ถึง PC แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนมอนนะผมมาก็ตอนนี้ <laughs> อาถรรพ์น่ะมันคืออาถรรพ์น่ะผมว่าน้ำแข็งเหล็กนะที่สุดยอดจะเก่งนะครับก็ได้ล่วงไปแล้วทันจิโร่ครับใครเป็นแฟนคลับทันจิโร่ก็ขอโทษด้วยนะมันตายไปแล้ว กี่ศพเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ โอเคครับมาก็ พี่นะครับกะว่าจะเอาไอตัวของ อิโนสุเกะเข้าแต่ว่าตอนนี้ยังก่อนนะครับพี่จะเอาเป็นตัวของนี่เลย เป็นอะไรนะนารูโตะใช่นารูโตะกลับเข้ามาในทีมนะเพราะอะไรครับเพราะว่านารูโตะนะผม มันสามารถบินได้นะมันมีท่าบินไงมันก็ใช้ได้นะครับโอเค มาครับนี่นะฮิวเลยฮิวฮิวฮิวโอเค ฮิวแล้ว มา ฮิวแล้วนะครับผม ไปครับเราก็ไปกันต่อเลยนะครับเราก็จะไปนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม นี่ถนนหมายเลข6ใช่ปะใช่ครับถนนหมายเลข6จับโปเกมอนเพิ่มได้ จับมอนเพิ่มได้มา ถ้าเอานามิขึ้นเลยครับเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอสลับก่อนนะเผื่อมันมี double หรือ triple battle นะ โอเคครับมาก็เรามาจับมอนกันเลย นะครับผม อ๋อ ออกเป็นไอ้นี่เหรอ อ๋อพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับที่พี่อาจจะแบบตัดไปตัดมานะเพราะว่ามันมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะโอเคครับเราก็เจอกับเป็นแต่มันโวยังไงอ่ะมันต้องใช้หินใช่ปะ ตกงานแหละมันใช้อะไรนะ sunstone เนอะ ตกงานโอเคท่านเดี๋ยวเราจับไว้ก่อนนะเผื่อมันแบบแสบเทพอะไรเงี้ยโอเคมาถ้างั้นจับก่อนนะครับ ติดแล้ว โอเคครับมาเราก็ได้โปเกมอนตัวนี้มาแล้วนะครับโปเกมอนมังกรเหล็กมังกรเหล็กเหรอเนี่ยหน้าแบบนี้นะมังกรเหล็กเป็นไปไม่ได้ <laughs> หน้าอย่างนี้มังกรเหล็กโอเคครับมา สำหรับน้องเขาเนี่ยนะ พี่จะตั้งชื่อให้ว่าอุซบนะครับผมมาอุซบใช่แล้วล่ะอุซบนายจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอนนะครับอุซบ พี่เขียนอย่างที่พี่อ่านนะอุซบมาอุซบ โอเคมาครับอุซบเข้าบล็อกไปแล้วนะฮะป่ะถ้างั้นนะเดี๋ยวพี่ก็ต้องเดินทางต่อใช่ไหมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอเคมอนธรรมดาเป็นซูแบทนะครับโอเคถ้างั้นนะเดี๋ยว เอางี้แล้วกัน เราก็จะไปเรื่อยๆเลยนะไปให้ถึงข้างหน้าเลยนะเราจะไม่ตัดนะตรงนี้โอเค ก็เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับมาพี่จะพยายามหลบเทรนเนอร์นะมันจะได้ไม่เสียเวลานะ พี่จะหลบเขายังไงฮึบ โอเคเขาไม่หันมาทางนี้โอเครอดแล้วโอเคครับมา ไปยังไงดีอะ โอเค รอดเราก็จุกเทรนเนอร์ โหเกือบ อย่านะผมมันมีบอลอยู่ข้างในมันล่อตาล่อใจมากเลยอะ มันล่อตาล่อใจอะไรอะ มันคืออะไรครับ Protector เอาไว้ก่อน หันหน้าไปสิ นั่นแหละ เจอมอนโอ้โห ฮูลิกอน2ฮูลิกอน2โอเคมา โอเคครับพูลิกอน2นะ มา หนีครับหนีไม่สู้ไม่สู้พูลิกอน2มาทำไมตอนนี้ โอเค หันไปนั่นล่ะ เฮ้ย เอาไม่ใช่โปเกมอนเหรอ มันคือโปเกมอน <laughs> มันคือน้องเห็ด น้องเห็ดเหรอ มันคือน้องเห็ดเหรอเนี่ยโหมอนป่าเวล29อ่ะ มันเวลสูงมากเลยนะ นี่ขนาดมอนป่าโอเคครับหนีหนีหนีไม่สู้ไม่สู้ ไปครับเราก็ไปกันต่อเลยนะหันซ้ายโอเค มาครับเจอกับหัวหน้ายิมแล้วนะ มาหัวหน้ายิมเอาล่ะ โอเค มาครับหัวหน้ายิมก็พาเราเข้ามาข้างในแล้วนะเอาล่ะนี่คือสถานที่รับเลี้ยงโปเกมอนเลยไม่ใช่นี่คือสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับโปเกมอนถ้านายอยากศึกษาเกี่ยวกับโปเกมอนเนี่ยนะนายก็สามารถมาที่นี่ได้แล้วก็ฉันจะให้ TM นี้กับนาย TM ท่า Surf อ๋อขอบคุณครับ โอเคขอให้นายผจญภัยอย่างมีความสุขนะเอาล่ะก็เดี๋ยวพี่จะติดท่า Surf ก่อนนะท่า Surf มันเป็นท่าที่แรงมากนะครับผมโอเคครับSurf Surf Surf นี่ไง Surf เจอละโอเค ถ้าเซิร์ฟเป็นท่าพลังจิตและเป็นเวทนะครับผมก็อันดับแรกเลยนะ เอาให้โกคาซารุก่อนนะ โกคาซารุเนี่ยมันตีเวท เอาท่า Cotton Guard Cotton Guard ออก <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอาไอเทมของโกคาซารุออกด้วยนะ พี่จะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าพี่ดูจากการที่พี่เล่นแล้วเนี่ยนะ มันใช้ไม่ค่อยได้ครับ ก็สิ่งที่พี่จะติดให้โกคาซารุเนี่ยนะ ก็อันนี้ Protector คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นของเอาไว้โวนะครับ อ่ะ พี่จะติด Air Balloon เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันก็เด้ง ติดอะไรดีอ่ะ ติดเป็น ติดเป็นเบอร์รี่แล้วกันนะ ไม่รู้จะติดอะไรแล้ว โอเค พี่จะติดเป็น Oran Berry นะครับผม โอเค give นะ ให้กับโกคาซารุนี่ครับผม โอเคครับ มาก็สำหรับใน part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็กระดิ่งด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ